พื่อจะยกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขึ้นแล้วกลับกลายเวลานี้ไม่มีใครเลวยิ่งกว่านายทักษิณลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่เลวที่สุดคนทั้งประเทศเขาตูตูถูกอย่างยามนี่ฟังว่ามันเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปมันจะไปเหยียบหัวพระมหากษัตริย์นั่นนะฟังว่าเราสร้างมาอย่างนี้แล้วก็พูดจำนี่ภาษาธรรมของเรา มันเลือกหน้าเมื่อไหร่เวลามันกินมันเหยียบหัวหลวงตาบัวอาจารย์ของมันไปแล้วมันจะเหยียบเข้าไปถึงหัวมหากษัตริย์มันจะเหยียบไปหมดทุกอย่างนี่มันว่ามันเก่งกล้าสามารถมันสามารถมาจากไหนนายทักษิณชินวัตรมันก็เป็นคนเหมือนคนกับโลกทั่วไปถ้ามันไม่ใช่เป็นบ้าอำนาจเพียงอย่างเดียวจนหูหนวกตาบอดไม่ฟังเสียงใครเลยเท่านั้น มันจึงเป็นได้อย่างนี้ถ้ายังไม่ไม่รู้ตัวแล้วทักษิณเราจะถามทักษิณนี่นะถ้ายังไม่รู้ตัวแล้วจะจมนะทักษิณนะพูดจริงๆอย่าอวดกับธรรมอย่าขับรถชนภูเขาอย่ามีดไปฟันหินเรื่องหลักความจริงนี่คือภูเขาทั้งลูกคือหินทั้งก้อนนั่นแหละอย่าเอามีดคือความรู้ความเห็นของเราไปไปฟันหินอย่าเอาความรู้ของเราที่เป็นเหมือนกับรถ ขับรถชนภูเขาจะพังนะ อย่าอย่าดีดอย่าดิ้นเกินไป มันจะตายอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งความตายติดตัวมันอยู่ทุกกับทุกคนทุกคนนั่นแหละให้พิจารณา